สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ ช่วงนี้อาจจะรถเข้าน้อยหน่อย <laughs> นะครับพอดี เครียดๆหลาย ๆ เรื่องก็เลย ช่วงนี้ เลยไม่ค่อยได้ขายอะไรฝนตกนะ นี่ที่เห็นนี่น้ำน้ำฝนนะ พอดี วันนี้ เหมือนกับฟ้าฝนเป็นใจฝนล้างรถเสร็จฝนตกไปปลอยแล้ว ฟ้ามืดมาเลยนะครับ มาเข้าเรื่องดีกว่าครับคันนี้เป็น Yamaha T-Max นะครับ เป็น BronzeMax นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษเนี่ยแตกต่างกับรุ่นธรรมดายังไงนะครับ ปี สิบสี่ เนี่ยตัว Yamaha T-Max เองเนี่ยทำตัว BronzeMax เข้ามาเป็นรุ่นสุดเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัว Tmax ห้าสามศูนย์ ที่เป็นโช้คหัวกลับ Upside Down และกุญแจเป็น keyless นั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันแน่นะแน่นอนนะครับเป็นจะเป็นเพลทที่เขียนว่า BronzeMax นะครับ Made in Iwata Japan แหมภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็จะมีแผ่นอลูมิเนียม อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะ แต่ว่าเขาแปะแปะสติกเกอร์ แปะสติกเกอร์สีส้มไว้เพื่อตัดตัดกับอ่าล้อสีส้มที่เขาพ่นมา แล้วนี้เป็นสติกเกอร์นะ ส่วนรถส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีเดิมนะครับ เป็นสีน้ำตาล นะครับ น้ำตาลด้านแบบนี้นะครับ ช่วงท้าย นี่ก็เป็นสีเดิมอยู่นะครับ สีน้ำตาลด้าน ปึ๊บมาฝั่งนี้ มือจับนี่ก็จะเป็นสีเดิมอยู่นะครับ เป็นสีดำเงานะครับรถเป็นสีน้ำตาลด้านแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคาดดำเงาเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีน้ำตาลติดสติกเกอร์เพื่อความสวยงาม คันนี้ปี สิบสี่ แน่นอนนะครับ ตัว BronzeMax มีแต่ปี สิบสี่ อยู่แล้ว มันไม่มีทั้ง สิบ มีไม่มี สิบสาม ไม่มี สิบสอง แล้วก็ไม่มี สิบห้า นะ ในเล่มรุ่นปีคศในเล่มก็จะลงว่าปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั่นเองนะครับ มีการตกแต่งเพิ่มเติมมาที่เห็นชัดๆเลยก็เป็นมือเบรกแต่ง ปลายแฮนด์ไอตัวนี้เป็นของ Rizoma แท้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ หกพัน กว่านะ แพงเหมือนกันนะไอตัวตัวปลอกมือถ้าเป็นของแท้นะครับ กระจก มองข้างนะครับ ปลายแฮนด์นะครับ มีตัวยึดอุปกรณ์สำหรับใส่พวก จี พี เอส ใส่อะไรพวกนี้ แต่ตัวนี้ ลูกค้าเจ้าของเขาบอกว่าใช้ไม่ได้แล้ว ยู เอส บี น่าจะเสีย ก็ไปหาซื้อใส่เอานะ ตัวไม่กี่ร้อยอ่ะ ซื้อของถมซื้ออะไรก็ได้ มือเบรกนะครับ เป็นของแต่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รถสวยนะ รถโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นรถที่คันนี้ถือว่าสวย สติกเกอร์นะครับ เดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ BronzeMax จะเป็นสีนี้นะ เป็นสีบรอนซ์ด้วย นะครับ ฝาน้ำมันนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เบาะหนังเดิมนะครับ ไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพดีมากนะครับ มีบางสายพานบนล่างเป็นคาร์บอน แล้วก็มีตัวปิดพูเล่หลัง เป็นคาร์บอน นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นของแต่งนะ อลูมิเนียมต่างๆ ตีนเป็ดขาตั้งข้าง นะครับ มาถึงด้านหน้าก็จะมี ไปหุ้ม เหมือนกับอันนี้มันไม่ได้คาร์บอนแท้นะ เป็นเหมือนฟิล์มนะ เหมือนกับเป็นลายอ่ะเป็นฟิล์มคาร์บอนนะครับ ก็สวยงามดีนะ ดูเป็นมิติเงา ถือว่าสวยงามดี นะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบการหุ้มคาร์บอนแท้เรื่องของกลัวมันเด้ง กลัวมันอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนฟิล์มเหมือนกัน ก็สวยงามดีนะครับ ตัวปีสิบสี่สังเกตได้ว่าตัวปั๊มหน้าเนี่ย ตัวปั๊มดาวเนี่ยมันจะเป็นสีเงิน จะไม่เป็นสี สีทองหรือสีส้มแบบไอ้คันพวกปีหนึ่งปีปีเก่ากว่านะครับ สังเกตง่ายๆมันมีมันมีอ่าส่วนต่างกันอยู่หลายๆจุดเช่นเดียวกันนะครับ ยางเป็นอ่า Bridgestone เอส ซี ทู นะครับ ดอกยางยังแน่นๆอยู่นะครับ บางคนหน้าสวยนะนี่คันนี้ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสภาพดีมีปิดกระจกมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าหลอดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เดี๋ยวลองเปิดกุญแจก่อน นี่เป็น แอล อี ดี ส่วนไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไหม เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงดีกว่า เพราะอยากจะรู้แล้วว่าเสียงท่อโยชิมุระตัวนี้เสียงจะเพราะขนาดไหน ผมว่าเสียงแม่งดีมาก แล้วเป็นท่อแท้นะนี่ตัวแข็งโอ้ยร้อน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 ไปจับไม่ได้แล้วร้อน พวกท่อพวกนี้มันถือว่าถ้าขับมาแล้วใหม่ๆนี่มันร้อนเหมือนกันนะนี่ โยชิมุระแท้นะครับ ยู เอส เอ นี่ท่อแท้นะ ตัวสปริงยังเป็นของแท้อยู่เลย นะครับ ก็เป็นฟูนะครับ ก็สวยงามมี หางปลาตั้งมาติดมาให้เรียบร้อยแล้วของแต่ง ล้อก็ทำสีส้ม ติดสติกเกอร์ขอบล้อเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของแต่งพื้นมีเนียมก็เป็นของแต่งเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อย กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ที่ร้านไม่มีการกรองไมล์อยู่แล้ว รถปีหนึ่งสี่คันตอนนี้ปี อ่าสองพันยี่สิบสามนะครับ ก็ผ่าร้อนผ่าหนาวมาเก้าปีใช่ไหมหนึ่งสี่ ยี่สิบหกสองสามสี่ เออเก้าปี เพราะฉะนั้น ห้าหมื่น โลนี่ถือว่าน้อยนะ แต่รถเขา service ดีมาก เดี๋ยวผมให้ดูพวกเกี่ยวกับการ service นะ เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่า นี่ครับ ทีเดียวติดนะ นี่ไฟเครื่องยนต์ดับขึ้นโชว์แล้วก็ดับปกติ สมบูรณ์ ไฟหน้าใส่ ซีนอนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งไฟต่ำนะครับ แล้วก็ไฟสูงเป็นซีนอนหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงาม เนี่ยฟังเสียงท่อกัน ฟังเสียงท่อกัน ท่อเนี่ยถือว่าเสียงดีมากนะ เพราะว่ามันไม่มีการ backfire นะครับ นี่ คันนี้ผมบอกเลยนะ ใครได้ไปแม่งโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มเพราะอะไรรู้ไหม ขออนุญาตดับเครื่องก่อน ผมแนะนำงี้ บางคนเนี่ยซื้อรถส่วนใหญ่นะ ผมเข้าใจนะ การซื้อรถส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ย จะดูเลขไมล์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะมีเรื่องของการกรอไมล์เกิดขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องบอกก่อนเลยนะ รถที่ไมล์เยอะไม่ได้ โทรมเหมือนกับรถที่ไมล์น้อยเสมอไปนะครับ ย้ำว่าเสมอไปนะ เพราะว่า เอ่ออยู่ที่การดูแลรักษาดีกว่า อย่าง T-Max โฉมพวกเนี้ย รุ่นพวกปีหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกก็แล้วแต่มันจะมีเพจตัวนี้ตัวนี้ชอบหลุดมาก ชอบหลุดมากชอบหลุดหายนะแล้วก็อีกหลายๆอย่างของรถถ้าเกิดรถเนี่ยมีการ service ดีเข้าศูนย์ตามระยะมีการ service เปลี่ยนสายพานในสายพานนอกเปลี่ยนคลัตช์นะครับ มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าเลขไมล์คุณตัดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ขออนุญาต นั่งแบบยองๆเหลา พออายุเริ่มแตะเลขห้า เข่าข้อก็ไม่ค่อยจะดี <laughs> โอเค นะครับนี่สังเกตได้นะครับว่ารุ่นปีคศสองพันสิบสี่นะครับแบบ เอ็กซ์ พี ห้าร้อย จดทะเบียนเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดซึ่งแน่นอนนะครับจดตรงปีอยู่แล้ว ภาษีไม่ขาดนะครับสิงหา นี่สำเนาพรบอยู่นี่ Book Service นะครับแน่นอนนะครับนี่ วันเดือนเจ็ดปีห้าเจ็ดนั่นเองนะครับวันที่ออกรถนี่ครับปีสิบสี่แน่นอนนะครับ แล้วก็การ service การอะไรมาก็มีตามระยะอยู่นะเนี่ยพันโลแรก หมื่นเจ็ดพันโลเปลี่ยนสายพานสามหมื่นสองพันโล ก็มีการเข้า service อยู่นะปีหนึ่งเก้านะครับพอหลังจากปีหนึ่งเก้าแล้วเนี่ยผมว่าเขาน่าจะหมดเรื่องของ warranty ศูนย์เนาะ พอหมด warranty เขาก็เลยอ่ามีการ service ที่ศูนย์แล้วก็ร้านข้างนอกทั่วไปอีก อันนี้ก็จะมีการมีบิลยามาฮ่าอยู่นะครับที่ทำอันนี้ก็เปลี่ยนพวกแอบเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เมื่อปีหกสามนะครับหกสาม เอ่ออันนี้ข้อเสียคือมันไม่ไม่บอกเลขไมล์แต่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนคลัตช์ช่วงประมาณสัก สี่หมื่น โล ถ้าดูจากเอ่อที่เขาเข้าที่ศูนย์มานะครับนี่มีการเปลี่ยนคลัตช์แผ่นคลัตช์ชุดกรองคลัตช์นะครับทำไป ห้าพัน กว่าบาทนะครับนี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มีการเปลี่ยนสายพานนะครับสายพานสายพานขับเคลื่อนล้อหลังนะราคาอยู่ที่หมื่นกับเก้าร้อยสี่สิบสี่บาทมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้ายามาฮ่าอยู่แล้วก็เหลือ เก้าพัน ลงแบกแล้วเหลือ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทอันนี้สายพานด้านหลังเปลี่ยนเมื่อ สิบแปด ตุลาหกสองนะครับก็ยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะครับ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามที่ศูนย์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท แล้วก็มีอีกนะผมบอกว่ารถมาเยอะนะคุณไม่มาสนใจถ้าเจ้าของเก่าอย่างเงี้ยเขา service แล้วเขาเก็บบิลไว้อย่างเงี้ยโคตรดีเลยเป็นคนที่นิ นิสัยน่ารักผมชมแล้วครับว่านิสัยน่ารักนะครับ นี่มีการเปลี่ยนสายพานในเมื่อปีหกสองเช่นเดียวกันก็คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะซื้อต่อมาซื้อมาแล้วเขาก็ service ใหญ่นะนี่ทำไปเฉพาะบิลนี้อย่างเดียวเนี่ยหมื่นสี่พันหกนะไม่รวมกับไอ้บิลของยามาฮ่าที่ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะเปลี่ยนสายพานในไปนะครับ สี่พันห้าร้อย เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงเปลี่ยนซีลเพลาขับแผ่นเลื่อนแผ่นเลื่อนเม็ดนะครับชุดชามหน้า O-ring ซีลชุดชามหน้าชามหลังคือพวก O-ring พวกซีลเนี่ยควรจะเปลี่ยนนะเพราะว่า T-Max เนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่หลายคันเช่นเดียวกันนะครับพอซีลถึงอายุแล้วก็จะมีน้ำมันซึมออกมาโดนในชุดห้อง ซี วี ที นะครับห้องขับเคลื่อนทำให้น้ำมันน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าไปผสมกับสายพานทำให้สายพานฟรีได้นะครับอันนี้ก็ก็เจอเจอบ้างนะครับสำหรับที่รถที่ผ่านการใช้งานประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น กว่าโลขึ้นไปนะครับอันนี้เขาก็สวิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มีลูกปืนมีเป็นลูกปืนพูเล่ด้วยนะครับเปลี่ยนลูก O-ring ชุดชามหลังอาจารบีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่บิลนี้นะหมื่นสี่พันหกเขาทำให้คุณเรียบร้อยแล้ว แต่คุณมาดูราคาคันนี้โคตรเร้าใจนี่แล้วก็มาวันที่เก้าเดือนแปด หกสองนะครับก็มีลูกเปลี่ยนลูกปืนคอเนี่ยลูกปืนคอเปเปอร์นะชุดหนึ่งก็ สามพัน บาทนะไม่ถูกนะลูกปืนคอเปเปอร์นะครับเปลี่ยนอย่างดีแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องผ้าเบรกหลังผ้าเบรกหน้า ซีลปั๊มน้ำนี่ซีลปั๊มน้ำก็ T-Max ได้เป็นเป็นจุดด้อยเรื่องของซีลปั๊มน้ำก็จะไปชอบชอบจะเสียตามระยะมานะซีลปั๊มน้ำอันนี้เขาก็ทำมาเรียบร้อยแล้วซีลปั๊มน้ำซีลกันน้ำมัน O-ring ปั๊มน้ำ O-ring ท่อน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วก็บิลนี้ก็ อ่ามี แปดพัน ผมบอกให้เลยนะว่าเขาอะ service ให้คุณมาหมดแล้วคุณก็ พูดตรงว่าคันนี้ได้ไปโคตรคุ้มอะ นี่คู่มือการใช้งานยังอยู่นะหายากนะคนที่ เก็บพวกเนี้ย เกือบสิบปีแล้วอะคุณยังเก็บเอกสารพวกนี้ได้อยู่แหละยัน book service เนี่ยก็มันก็หาค่อนข้างยากนะคนที่เขาอ่า ถือว่าเป็นคนที่น่ารักใช้รถแล้วมีการ maintenance ตามระยะมีการดูแลรักษาตามระยะนะครับคันนี้ผมบอกให้เลยนะธรรมดา T-Max ห้าสามศูนย์ ปีหนึ่งสี่คุณลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันว่าราคาขายตลาดอยู่ประมาณเท่าไหร่ผมบอกให้เลยนะอยู่ประมาณ สองแสน บวกลบแล้วแต่สภาพแล้วแต่ของแต่งนะ แต่คันนี้ผมบอกให้เลยนะรถส่วนใหญ่เป็นสีเดิมแล้วก็ตกแต่งไม้คุณเรียบร้อยท่อYoshimuraนะครับ service มาเนี่ยผมมองแล้วเนี่ยที่ดีๆกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า service มานะน่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเลยนะที่ service มาแล้วเพราะฉะนั้น service ใหญ่ๆเนี่ยเขาทำให้คุณเรียบร้อยละ ส่วน service เล็กๆก็คุณก็นั่นแหละรถมือสองนะมันก็ไม่ใช่รถใหม่นะครับที่จะไม่มีการ service เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเจ้าของเก่าเขาก็ทำมาให้คุณในระดับหนึ่งแล้วคันนี้ผมขายแค่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใคร จองก่อนได้ก่อนผมบอกให้เลยนะว่าคันนี้อยู่ไม่เกิน ผมเดาว่าไม่เกินสองวันแล้วกันจริงๆจะบอกว่าอยู่ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวจะดูเวอร์เกินไป <laughs> เดี๋ยวกลัวกลัวขายไม่ได้ช่วงนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นผมบอกให้เลยราคานี้มันโคตรเร้าใจคุณมาดูรถได้นะคุณมาดูรถได้มาลองสตาร์ทมาดูอะไรได้พอใจค่อยซื้อของซื้อของขายนะครับคุณมาดูเงินคุณนะครับเงินคุณคุณเป็นเจ้าของเงินนะครับอย่าไปฟังใครอย่าไปฟัง อย่าไปฟังเพื่อน <laughs> บางคนที่ซื้อรถเนี่ยนะไม่ได้ไม่ได้ตามใจตัวเองนะตามใจเพื่อน <laughs> เจอเจอเพื่อนยุจนบางทีมันก็บ่ายเบี่ยงได้นะเข้าใจอยู่นะครับ คุณชอบคุณซื้อคุณเบื่อคุณขายนะครับรถพวกนี้เนี่ยเป็นรถราคามันเป็นรถมือสองที่ราคาน่าจับต้องต้องบอกว่า T-Max เนี่ยราคาณปัจจุบันตัวท็อปสุดเนี่ยที่เป็น Tech Max เนี่ยห้าหกศูนย์เนี่ยราคา ห้าแสนหกหมื่น กว่าบาทนะถือว่า และต้องบอกว่า T-Max ตัวโฉมนี้เนี่ยตอน บี สิบสี่ ที่ขายเนี่ยราคาก็ ห้าแสน กว่านะคือจะบอกว่า T-Max เนี่ยมันแพงทุกทุกโฉมแพงทุกปีไม่ใช่ว่าปีเก่าแล้วรถสมัยก่อนราคาถูกเปล่านะสมัยก่อนนี่ ห้าแสนห้า ห้าแสนหก นะรุ่นนี้นะเพราะฉะนั้นคุณเล่นมือสอง ราคาแสนกว่าบาทเนี่ยผมบอกให้เลยนะซื้อไปขับเบื่อปีสองปีเนี่ย ดันออกไม่เจ็บตัวนะครับเจ็บก็เจ็บนิดหน่อยนะครับผมบอกแบบนี้แล้วกันคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับผมก็มีการแนะนำแนวทางการซื้อรถให้คร่าวๆประมาณนี้เนาะแล้วก็ ทะเบียนคันนี้ผมบอกให้เลยนะผมไม่สลับออกนะ นะผมไม่สลับอะไรทั้งนั้นของแต่งผมไม่เคยสลับออกรถซื้อเข้ามายังไงของแต่งมียังไงถึงแม้ผมจะมีท่อเดิมแขวนอยู่บนดาดฟ้าเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบผมก็ไม่เอามาใส่นะ รถมายังไงผมขายอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนนะหลายคนโทรมาถามผมว่ามีท่อมือสองไหมผมไม่มีนะ มีแต่ท่อใหม่ผมมีนะครับมีเก็บสต็อกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับทะเบียนให้เลขนี้เลยนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสายพานก็โอเคอยู่นะเขาเพิ่งเปลี่ยนมาตามบินนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ยาวๆอยู่นะครับสภาพโดยรวมก็ถือว่ารถสวยพร้อมใช้แล้วกันของเหลวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับของ อีนิกก็คือของ ไอ้นะ ของยี่ห้ออีนิกมันจะเป็นของอะไรวะสมัยก่อนจำไม่ได้ติดปาก ไม่ <laughs> เป็นไรเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วของไอ้พวกของเหลวนะครับก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้ไหมคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็เท่ากับดาวแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครมีรถอะไรนะครับไม่ได้ใช้อยากจะเปลี่ยนอยากกระเทินก็ลอง inbox เข้ามาส่งรูปส่งรายละเอียดมาดูแล้วกันสมบัติพวกนี้ของเล่นพวกนี้มันเป็นสมบัติผลัดกันชมนะครับบางทีชอบก็ซื้อเบื่อก็ขายนะครับนี่ แต่คันนี้บอกให้เลยนะใครได้ไปเนี่ยผมบอกให้เลยว่าคุ้มขับแล้วหล่อคือมันก็ลงตัวอยู่นะสำหรับคนที่ชอบสีแบบ ตัดตัดแบบจะจะจะเข้มขรึมก็ไม่เข้มขรึมนะจะมีออกมีสติกเกอร์ส้มๆมีล้อส้มๆมาให้แบบตัดกันแบบจี๊ดๆนิดๆหน่อยๆก็ดูสวยงามดีนะครับผมแล้วก็รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะครับก็ไม่เยอะก็ไม่น้อย ช่วงนี้รถก็เบาๆไปบ้างแต่ก็ยังมีอยู่ก็ยังมีอยู่ก็สนใจไงก็ inbox เข้ามาเดี๋ยวผมส่งลิงก์รถที่พร้อมขายอัปเดตล่าสุดให้นะครับผมโอเคก็สวัสดีแล้วกันนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ก็ฝุ่นเยอะอากาศโคตรจะร้อนแล้วเขาบอกว่าปี อีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะร้อนถึงห้าสิบองศาเลยนะ ห้าสิบองศาเลยนะเพราะฉะนั้นที่น่าห่วงตอนนี้ก็เนื่องจากอากาศร้อนแล้วก็เรื่องของค่าไฟโคตรจะแพงบรรลัย <laughs> ค่าไฟนี่ไม่ต้องห่วงแพงจริงๆโอเคโม้ไปเยอะแล้วขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ